สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ
แม่มันก็บ่ไป
เหยียบให้สุดเหยียบให้สุด เหยียบอีก สุดแล้วได้แค่นั้น พอแล้ว เราค่อยๆปล่อย โอ้ เบาเบาเบาปล่อยเลยปล่อยเลย โอ้ โอ้สิ่งเนี่ย โอ้ สิ่งเลยครับนี่ โอ้โอ้ โอ้นี่ครับสั่งการดีครับ นี่ครับ สั่งดีครับให้ขับเองเลยครับ โอ้ นี่ครับ5018ครับ60 ปี ให้ขับเอง เดี๋ยวชี้นั่นชี้นี่อยู่ได้ครับโอ้สับแรงกว่าผมอีกครับทุกคน <laughs> นี่ครับ โอ้ เอา เอา ไปเลยไปเลย โอ้ไปเลยไปเลย โอ้ นี่ครับ โอ้ ไม่ปล่อยคัดเลยครับ อ่ะปีนซ้ายปีนขวาแล้วครับทีนี้เอาเอา เอา เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วปีนคูแล้วครับทีนี้ โอ้ สิ่งครับสิ่ง อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขครับนี่โอ้ โอ้ โอ้ หนึ่งกระต่ายครับ เอาละ โอ้ สุดจัดครับ อ่ะเราดูตอนสุดคันนาครับจะหยุดเป็นไหมเนี่ย ครับครั้งแรกในชีวิตครับ วัยเกษียณ63 ปีครับ
ไปก็ได้แล้ว
เอาไป เหยียบให้สุด เหยียบเหยียบว่าไม่ได้หอดเหยียบอันนี้ให้สุดปล่อยคันเร่ง
พอแล้วพอแล้วยายไม่ไหวแล้ว ยาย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 ขับรถมาได้
เออ
แต่ยายก่อน
ไปไปไปเดี๋ยวกลับให้ ไปเอกไปเอก พอ อ่ะ
พอก่อนพอก่อน
เหยียบให้สุด เหยียบให้สุดดึงอันนี้มาตรงกลาง เหยียบให้สุดเหยียบให้สุด
เดี๋ยว
<laughs> มากลับให้
ตาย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  มันมาได้อยู่ติริว
<laughs> งูเลื่อยแล้วเดี๋ยวมัน ขับแม่งแท้ เหยียบเอาเหยียบเอา <laughs> อ่ะกลับรถให้ก่อนครับ เดี๋ยวปลายูคาพัง เอา ไป
ต้องค่ะ
เอาครับขึ้นไปแล้วก็เนี่ยเหยียบคู่เก่านี่แหละ เหยียบอันนี้ไหม นี่ ใครรอดนายเหยียบอันนี้เจะคล้าของไหม ฮะ เหยียบอันนี้สุด
อย่าไปนี่สุด
อย่าฝ่าแต่กันเร่งดันว่างนะ แล้วก็ปล่อยคัดปล่อยคัด ไป ดูครับไถตรงไหมขัดท้ายนี่ของผมนี่ตรงแดวตรงริ้วเลยนะ ครับ รุ่นนี้รุ่นสั่งการดีครับ ต้องเจออย่างนี้ครับ เนี่ยคลัตช์ไม่แตะแล้วครับบอกแล้วอย่าเหยียบคลัตช์ครับเดี๋ยวคลัตช์ไหม้ เดินเบาไปเลยครับเนี่ย ให้ขับเองซะบ้างครับจะได้ เลิกสั่งการนะ <laughs> ไม่แตะคันเร่งนะครับเรานี้ ท่อของ RS ครับ ปากฉลาม นี่ครับ ก็ตรงอยู่ครับเนี่ย พอใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้อยู่ครับ ใช้ได้อยู่ อายุแค่ตัวเลข ไปถึงขั้นฝีมือครับ <laughs> นี่ครับ ก็ตรงอยู่ <laughs> ตรงอยู่ตรงอยู่ครับอ่ะเหยียบขี้ตัวเองครับ เดินเบาไปเลยครับทีนี้ จะยกล่องมันแล้วครับทีนี้ เป็นร่องมันแล้ว ตรงนี้ดินแข็งครับ ไม่ค่อยเข้า นิ่มๆครับไม่ฟืดฟาดแล้ว โอ้ ไม่แตะยันคันเร่งเลยครับเนี่ย โอ้ใช้ได้ใช้ได้ ไม่ให้ขับเองนะครับเนี่ยไม่ไถให้แล้ว โอ้ไปไม่คันเร่งเดินเบาครับเบาของจริงครับนี่หนึ่งกระต่ายพอครับ <laughs> ไม่ฟืดฟรัด โอ้ ครับหมุนมือพันกันแล้วหมุนพวงมาลัยมือพันกันแล้วตอนนี้ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยครับนี่โอ้ วันหนึ่งก็ได้แค่3ไร่เนี่ยครับดูท่าแล้ว